สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ ในคลิปนี้บัวบุษบงมีเมนูมาแนะนำค่ะสำหรับท่านที่ชอบทานมะม่วงดิบ และก็มีรสเปรี้ยวนะคะ เมนูวันนี้จะเป็นเมนูน้ำพริกมะม่วงกุ้งแห้งค่ะทุกคน เราไปเตรียมเครื่องปรุงกันเลยเนาะ ก็จะมีมะม่วงค่ะ เป็นมะม่วงดิบนะคะ ยิ่งเปรี้ยวยิ่งดีเลยเนาะ จะหั่นจะสับจะซอยยังไงก็ได้ตามใจท่านเลยเนาะ แล้วก็มีกระเทียมนะ มีมะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศจะใช้มะเขือเทศชนิดใดก็ได้นะคะ บัวบุษบงใช้มะเขือเทศราชินีค่ะทุกคนเนาะ เพราะว่าชอบค่ะ เขาอร่อยดีนะคะ มะเขือเทศราชินีเนาะ แล้วก็ไปเตรียมอย่างอื่นอีกเนาะ ก็จะมีพริกป่นค่ะทุกคนเนาะ พริกนะคะ จะใช้พริกป่น พริกสด พริกอะไรก็ได้แล้วแต่ท่านชอบเนาะ แล้วก็นี่ค่ะ นางเอกของเรากุ้งแห้งค่ะทุกคนนะคะ กุ้งแห้งก็แล้วแต่นะ ท่านอาจจะชอบกุ้งแห้งแบบสีแดงๆ หรือกุ้งแห้งฝอยๆแบบนี้ก็อร่อยดีค่ะทุกคนเนาะ แล้วก็นำพริกป่นนะคะมาโขลกกับกระเทียมเนาะ เมื่อได้ที่ดีแล้วก็ใส่กุ้งแห้งเข้าไปค่ะทุกคน ก็โขลกจนเข้ากันเนาะ แล้วก็ใส่กะปิค่ะ กะปิเป็นกะปิอะไรก็ได้นะคะ เข้าไปนิดหนึ่งเนาะ แล้วก็เกลือนิดหนึ่งนะคะ แล้วแต่ท่านเลยเนาะ แล้วก็ใส่มะม่วงค่ะ โขลกโขลกโขลกเข้าไป แล้วก็มะเขือเทศเนาะ ตำรวมกันเนาะ ก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้นะคะ บางท่านก็ทานได้เลยนะ นำผักมาจิ้มนะ กับน้ำพริกนี้ทานได้เลย แต่บัวบุษบงจะนำน้ำพริกที่เราตำไว้เมื่อสักครู่นี้ไปผัดค่ะ โดยใส่น้ำมันลงไปในกระทะเล็กน้อยนะคะ แล้วก็นำน้ำพริกสักครู่นี้ลงไปผัดนะคะ ผัดให้หอมแล้วก็ปรุงรสตามที่เราต้องการนะ ถ้าสมมุติว่ามะม่วงยังไม่เปรี้ยวตามที่เราต้องการ เราก็บีบมะนาวใส่เข้าไป หรือใส่น้ำมะขามเปียกลงไปเนาะ ปรุงรสตามชอบนะคะ ใส่น้ำตาลซีอิ๊วนะคะ แล้วแต่เราเนาะ เมื่อปรุงรสได้ที่แล้วก็ตักขึ้นมาค่ะทุกคนนะ สามารถเก็บไว้ทานได้หลายวันนะ ใส่ อับ หรือใส่กระปุกเนาะ แล้วก็เข้าตู้เย็นก็อยู่ได้เป็นอาทิตย์ค่ะทุกคน โดยที่รสชาติเขาไม่เปลี่ยนเลยนะคะ เราสามารถนำน้ำพริกนี้นะคะไปทานกับ ผักสดได้ทุกชนิดที่เราต้องการ หรือจะเป็นผักลวกผักต้ม นะคะ ได้ทั้งนั้นเลยค่ะ น้ำพริกเป็นอาหารคู่ครัวไทยอีกอย่างหนึ่งนะคะ ทานเมื่อไหร่ก็อร่อยเมื่อนั้นค่ะ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนะคะ และก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะ ที่ให้การสนับสนุนบัวบุษบง story เสมอมาค่ะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ ขอกำลังใจอีกนิดนึงนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ